วันนี้เรียกได้ว่าเป็นภาพของ สอง นักการเมืองวัยเก่านะคะคุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยแตกคุณชวนหลีกภัยวันนี้ไปศาลคดีที่คุณทักษิณฟ้องหมิ่นประมาทคุณชวนแล้วศาลยกฟ้องคุณชวนนี่พูดถึงคุณทักษิณนะคะบอกว่านโยบายคุณทักษิณให้เก็บให้ฆ่าผู้ก่อเหตุนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของไฟใต้จนมาทุกวันนี้ เอาคุณทักษิณก่อนนะคะไปดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยกันเลยท่านผู้ชมคะประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ค่ะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกไปถึง มาด้วยรถยนต์เบนท์ลีย์นะคะ ท่านผู้ชมอยากให้สังเกต ลักษณะท่าทางของคุณทักษิณอย่างเช่นช่วงนี้ค่ะลงมาถึงปุ๊บตรงไปหามวลชนนะ ตรงไปหามวลชนทันทีและใช้เวลากับมวลชนเยอะใครขอถ่ายรูปให้ถ่ายทุกคนค่อยๆเดินอย่างช้าๆรับดอกไม้ทักทายจับมือสวมกอดถ่ายรูป แล้วก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมายืนรอต้อนรับอยู่หน้าที่ทำการพรรคนะคะก็มากอดลูกสาวด้วย คือจริงๆด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาของรายการนะคะถ้ามีเวลาเยอะๆนะพี่ไก่ตุนอยากจะปล่อยยาวมากเพราะตุนคิดว่าอากัปกิริยาคุณทักษิณสำคัญ
ครับ
ตุนนั่งดูฟุตนะท่านผู้ชมใช่ไหมคะคุณทักษิณค่อยๆเดินไประหว่างทางใครขอถ่ายรูปถ่ายด้วยทุกคน
ถ่ายด้วยใช่
อันนี้น่าสนใจมากนะท่านผู้ชมคะมันจะคงถูกนำไปใช้วิเคราะห์ต่อ
อืม
เรื่องการเมืองแน่นอนถูกไหมคะแม้ว่าวันนี้ทุกคนที่มาจะบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องการเมืองไม่ได้คุยเรื่องงานมาพบปะมวลชนสสสมาชิกพรรคเพราะว่าคุ้นเคยกันคิดถึงกันแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอจังหวะจากจุดนี้นะคะที่บันไดหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะเดินขึ้นไปก็จะมีบรรดารัฐมนตรีมายืนรอรับหลายท่านเลยนะคะอย่างเช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมคุณเสริมศักดิ์เอาเป็นว่านักข่าวเราอะค่ะบอกว่า รัฐมนตรีกระเด็นเลยค่ะมวลชนคนเสื้อแดงคือเบียดจนบรรดารัฐมนตรีที่มายืนรอต้อนรับอยากพบปะพูดคุยก็คือไม่มีใครได้คุยอะค่ะ โอ้โห กรี๊ดตลอดทาง นั่นแหละค่ะ จะเห็นได้ว่าวันนี้คุณทักษิณนะคะไม่ได้ใส่เฝือก ดามคอหรือว่าไม่ได้ใส่ที่พยุงหลังแล้วนะคะแล้วก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือทักทายอยู่ตลอดเวลาค่ะต้องเรียกได้ว่านี่เป็นการเดินทางกลับเข้ามา อาคาร OAI และอาคารที่ทำการพรรคเพื่อไทยคือย้อนกลับไปที่คุณทักษิณกลับมาครั้งสุดท้ายนั่นน่ะมันยังเป็นไทยรักไทยอยู่เลยอ่ะท่านผู้ชมก่อนจะผ่านการเปลี่ยนแปลงมากมายเป็นพลังประชาชนเป็นเพื่อไทย คือกลับมาในรอบ 18 ปีเลยนะคะ ถ้านับตั้งแต่การประกาศยุบสภาก่อนการรัฐประหาร 19 กันยา 2549 หลังจากที่